ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนทุกหม่องทุกบอล ที่กำลังรับชมคลิปของอนันต์อยู่นะครับเนาะครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวครับ ที่กัดมื้อนี้นะครับเนาะ บ้านโด ตำบลห้วยแอง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเส้นทางจากสารคามมาทางร้อยเอ็ดได้พี่น้องเด้อนี่ครับเลยบ้านโขงมานี่จักหน่อยนะครับเนาะ อยู่เส้นนี้ครับเอามื้อนี้ พาเบิ่งงัวยักษ์ <laughs> ใหญ่ครับตามที่เห็นด้วยสายตานะครับเนาะอาสิไปถามเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอทราบชื่อทราบเสียงเรียงนามเลยครับ
ชื่อเปาครับเปา
เบาเนาะ
ครับ
พี่น้อง ขั้นอยากได้งัวครับต่อจากนี้ค่ะอยากได้งัวตัวนี้นะครับเด้อโอ้ใหญ่ครับ ตัวมันนี่ครับเบอร์ผมขึ้นไปทานนะครับเนาะ เบอร์ผมขึ้นไปทานเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นงัวแม่ม่านบ่ครับ
แม่ม่านครับ8 เดือนครับ
พี่น้องที่พาเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นว่าแม่ม่านปาด8 เดือน มีนี่มีจักตัวครับมันนี่สิไป จำน่าจะแจกจักตัว
มี2 ตัวครับ
ตัวหนึ่งอยู่ไสครับตัวหนึ่ง
นี่ยังครับ
ไอ้งัวเฮาตัวหนึ่ง
ลูกมัน
โอ้เป็นงัวแม่ลูกโอ้เป็นงัวแม่ม่าน
ครับ แม่ม่าน
เป็นแม่ม่านครับแม่ม่าน
ลูกตัวที่3ข้าทองนี่ครับ
โอ้
ตัวแรกก็อยู่ฟาร์มไงเขา
ปาดครับ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ลูกแม่มด ครับลูกแม่มด
บ่มันสิได้ตันอยู่บ่800 800 โลมีดิเนาะ
800 โลขึ้นอยู่แล้วครับ
โอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเบิ่งมันถ่ายเด้อครับเด้อ อันเพิ่นมั่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
8 เดือน8 เดือนครับ
8 เดือนมั่นไอ้กับพ่อใดครับนี่พ่อกับพ่อใด
กาเลสครับ
ก็ได้68บ่
กาเลส68ครับ
โอ้พี่น้อง ไม่
มีใบมีหลอดพร้อมครับ
บัดนี้ครับ เพิ่มสีได้บัดนี้ เอาครับง่วงแม่นี่ มันท้ายนี่โอ้คักเลยครับสีออกมามีสีดำมีสีขาวแกมกันนะครับอยู่นี่ออกสีมุมๆนะครับเนาะ สูงในวัดเบิ่งไปครับสูงหลายปานใด
มันบ่ได้ว่าแล้วครับนาที100
50เหยียบ6ถึงบ่
ครับ
ครับ
58 บวกครับผมว่า
มี58บวกเนาะ
58 บวกแค่
ใหญ่ครับบรรทาย
บ่เคยวัดแต่ว่าคิดว่า58บวก
บัดนี้พี่น้องเด้อครับคันใดอยากได้งัวแม่ใหญ่ๆสิเด้อครับเอาไปเป็นแม่ บอกแม่พันธุ์แม่คอกแม่หลักครับนี่
ให้ลูกแม่มด ลูก3ในท้องครับ
สองตัวตัวแม่หมด
ครับตอนนี้อยู่ฟาร์มใหญ่เขาตัวหนึ่งครับค่า500,000 ลูกมัน
โอ้ ปะโถ
อยู่ฟาร์มนี่ละบ่เอ้ยซื้อเขาเจ้าแต่ว่าอยู่ฟาร์ม แถวนี่แหละครับตำบลเขานี่
ครับ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับเครื่องดำครับงวดตัวนี้ เป็นโบสถ์มาเลิกพอสมควรแล้วครับ บันทายโอ้บันทายนะข้างกันเนี่ยบันทาย งัวพันออกคอกจักเทีย <laughs> พึ่งออกคอกได้เพิ่นห้นอยากไปกินเงี้ยเนาะ ห้นอยากไปกินเบิ่ง ครับผู้ใดอยากได้นะครับทองไก่คอดด้วยครับนี่แต่ว่าโค่นหางนี่สีมีสีขาวๆเนาะ
ครับ
เป็นหางแซมครับนี่สีขาวๆด้วยครับเด้อ นี่ครับโค่นหาง
อยู่ กันระยะ อัน50 กิโลนี่ส่งฟรี50 กิโลนี่ส่งฟรีครับ
อยู่50 กิโลส่งกันฟรีเลย
ครับ
ครับ พี่น้องเบิ่งมาคักใหญ่คักก่อนละ
เกิน50 โลเลยจังคิดกัน
ท่านไปอยากได้เอาไปเป็นแม่คอกแม่หลักนะครับเด้อนี่ไอ้งัวใหญ่สิครับนี่ เอาไปไว้ในความครอบครองครับราคาเปิดได้หลายเลยครับ
เปิดไว้73ครับ ครับผม
73ไม่พี่น้อง ปานยัก ลูกมีแต่ตัวแม่แดงๆที
แม่แดงครับบ่มีฟิว
บ่มีสีคือแม่เลย
บ่ครับ
โอ้พี่น้อง
ให้ลูกแม่ทั้งสองตัว
มันเป็นงัวโบดด้วยครับเด้อมันสิให้ลูกคือพอ 70% พุ่นละครับ นี่ทับพ่อแดงแดงครับได้ทองพี่น้องไปรุ่นแล้วครับ8 เดือนเนาะ เดือนหน้านี่คาดว่าสิออกครับเนี่ย นานครับเตรียมตัวแล้วด้วยครับเบิ่งนม น้ำนมสางมันแล้วเนาะ KF68 ครับในทองแม่นี่
ครับผม
ใหญ่ต่อใหญ่เจอกันด้วยครับเด้อบัดนี้ เพิ่นเพิ่มสีให้นะครับเนาะ
แต่ผมก็เพียง ครับผม
เพิ่มสีให้ด้วยครับเด้อแม่เพิ่นออกสีมุมๆนี่แหละครับดำๆขาวๆมุมๆ เอา KF ใส่ครับเพิ่มให้มันเป็นสีแดง บันท้ายนี่ พ่อกันนะแม่กันนะไทยรุ่นเอาครับในราคา 70,000 เท่าไหร่ก็ครับ
73,000ครับผม
73,000 ครับพี่น้องครับทักมาโทรก่อนทักก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับอยากมาเบิ่งตัวกิ่งมาจับมาบายมารวมมาค้ำกะมาเบิ่งไหนนะครับเนาะบ้านโดตำบลหอยแอง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเลยครับเส้นทางกะมาจากสารคามไปร้อยเอ็ดนี่แหละครับ เลยบนของมาจักหน่อยเลยตลาดนัดบรรหันมาจักหน่อยแหละพี่น้องเนาะ ครับวันนี้สิพาเบิ่งงัวแล้วก็สิมีควายอีกครับควายแม่ลูกเนาะ สำหรับสายควายงามด้วยครับเด้อต่อจากนี้ไปก็สิพาไปเบิ่งสีดีสีงามสมซาสมลือซ้ำใดราคาสิเป็นตาซื้อบ่ อ่ะก็สิพาไปเบิ่งครับเจ็บเลยครับตัวนี้
ครับผม
ไปเบิ่งควายอยู่ตรงหน้าเนาะ
ผมเบิ่งว่าอีกคมหนึ่งครับ
โอ้มีงัวอีกคมหนึ่งบ่
ครับผม
อ่ะ เบิ่งงัวอีกคมหนึ่งเลยไปเบิ่งควายครับ ครับบัดนี้โคมต่อมาพี่น้อง แดงคักแดงแน่เด้อครับแม่บัดนี้ แต่ว่าลูกเป็นลำปีเพิ่นว่าพุ่น แต่ลูกหน้าหนา แม่นี่ ตัวนี้ลูกแรกเพิ่นแม่นบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกครับลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกตัว ที่ว่าม่านนี่ตัวที่สอง
แมนครับแมน
ทับพ่อไหนครับเนี่ยนี่
บักทศพลครับ
โอ้เจ้าทศพลสุดล้อกันครับนี่ไม่เยี่ยมครับ
ครับ
ออกมาอาญาให้กันเด้อครับทศพลเด้อ
ให้ลูกดีให้ลูกดีครับ
นี่มาเบิ่งลูกไส้เพิ่นครับนี่โอ้ยเป็นลำปี ดีเด้เพิ่นเศร้ามาเนาะ เกือบแล้วนี่
ว่าสิบ่รอดพุ่นแหละครับ
ล่ำ ตัวนี้ก็เนื้อหนังมังสาดีอยู่เด้ครับโครงสร้าง บามันมาหลายครับตัวนี้ กล้ามเนื้อแต่ว่าเป็นลำปีพึ่งเศร้า โอ้มันตะลิโตนเนาะ หรือเบิ่ง แข้งขาใหญ่ครับลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกบักซี่ไว้ครับ
โอ้ลูกเสียไหวโอ้ยคะแนนเป็นตัวแมงเด้ภาษาเสียดายหน่อยนะ สีไหวสัมพอเป็นอาญาเลยนี่ บัดนี้ในท้องนี่ลูกของเจ้าทศพล
ตัว แม่นครับผม
ทศพลกับสีไหวกับทรงเดียวกันล่ะ
แม่นครับ
<laughs> แต่ให้ลูกเห็นลูกเพิ่นเรางามเด้ครับทศพลอย่างงามได้อาญาคือกันเด้ เอาครับมาเบิ่งแม่เพิ่นไปสูงหลายมาได้ครับนี่
มันน่าจะสูง150นี่แหละครับ
อยู่150เนาะครับประกันความสูงกันอยู่150ครับขอบตาดำขอบหูดำเรื่อยๆครับ นะขาไม่เรื่อยครับนม นมมีตุ่มแมงวันอยู่2-3ตุ่มเนาะ
ครับ
นี่ที่เห็นนะครับเนาะ
ครับ
เป็นแมงวันแต่นมสวยดีครับนี่จับห่างๆพอดีพอดีสภาพเล็บก็เอาดีนะครับเนาะ สีครับแม่นี่สีดี ลำตัวยาวได้หนาครับ โค่นหางอวบใหญ่นะครับนี่เพิ่น ส่งลูกมาดี
ครับ
แต่เพิ่นลูกเป็นลำปีเนาะเอาพี่น้องบรุ่นเอาครับลูกทศพลในท้องครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวแม่ตัวผู้ ขาเพิ่นสลับให้คือตัวแม่เนาะ
ครับ
พอตัวนี้เป็นตัวผู้เลยพี่น้องขาเพิ่นสลับลูกให้ก็ตัวนี้เป็นตัวแม่ในท้องนะครับเนาะ สวยครับแม่นี่สวย บ่ว่าจะเป็นนาครับหนางามนะครับแม่นี่ หนาโหนกนุ่นตูนพอดีพอดีเลยครับนี่หนาสวย แข้งขาส่งโตแผ่นหลังกว้างครับนอกตั้งโจโก้ครับ โอ้นมสวยนมสวยตัวนี้จับพอดีครับเรื่องเห็นชัดเจน นี่ครับ อ่ะ ราคาครับแม่ลูกคมนี่เปิดไว้รับเลยครับ
เปิดไว้13,500ครับ
135,000
ครับผม
นี่คือราคาเปิดเนาะ
ครับ
คันสมมติว่าเพิ่นอยากได้แต่ลูกหรืออยากได้แต่แม่เดี๋ยว
แยกได้ครับ
แยกได้
โทรติดต่อคุยกันได้
โทรมาหลังไมค์ได้พี่น้องเด้อโทรมาออกมาติดต่อนะครับเนาะ บัดนี้มาได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
มั่นได้3 เดือนครับ
3 เดือนรับประกันเนาะ
รับประกันครับ
ครับรับประกันทองทศพลนะครับรับประกัน ทองมาแล้ว3 เดือนครับพี่น้องเอาแต่แม่ก็ได้คันตีว่าลูกมันเป็นลำปีเอาแต่แม่เพิ่นก็สิแยกแต่ว่าราคาน่ะเพิ่นเปิดร่วมไว้นะครับเนาะจะคอยโทรมาคุยต่อรองกันเอา ไก่ส่งให้หมดเนาะ ส่วนราคา
ส่งให้ไหมครับแต่ว่า
ลงราคา2ราคาส่งก็คอย
ครับ
ตกลงกันหลังไมค์เนาะ
ครับผม
บอกจ๋าคุณกันไปครับโอ้ตัวนี้งามครับบรรทายโอ้สวยสวยแม่นี่ ท่านใดหาง่วงงามๆเลยครับทรงดีๆสิกับเฟียม เพียบสวยสินะครับเนี่ยเอาไปเป็นแม่คอกแม่หลักครับเนี่ย ได้ครับแม่นี่ได้เลย สิได้ตัวลูกเพิ่นตัวนี้เป็นลำปี อ่ะ130,000กับอีก
5,000ครับผม
5,000พี่น้องโอ้ต่อเอาได้พี่น้องเด้อเอาครับโทรมาก่อนเดี๋ยวก่อนครับบัดนี้กสิพาไปเบิ่ง
กล้วยครับกล้วย
คุ้ยเนาะ คุ้ยแม่ลูกอยู่ตรงหน้าพร้อมบ่เข้าบ้านครับมัน ตอนแรกมันก็จะเข้าบ้านนะครับเนาะ โอ้ผิวเกลี้ยงงามดีครับตัวนี้
กินยาดีนะ
ให้แม่นถึกแดดในเหลี่ยมยาบๆเล่นวะ
ครับ
บันสีกวงทองเนี่ยผมอุ้ยกินยาแม่นี่แม่
ย่านแต่มีหน่อย
บ้านเฮาว่ากินสวบเนาะ กินสวบมันก็อ้วนดีแล้วนี่เบิ่งบ่มีบุบเลยครับไอ้นี่บ่บุบเลย คันบางตัวถ้าลูกกินนมอยู่บ่ อาจเห็นลูกสวงเด้ตัวนี้บ่เห็นได้เด้นี่ แสดงว่าเพิ่นกินหญ้าเก่งนะพี่น้อง
เบิ่งครับเบิ่งมันขาบหยาวไงคุณ
กินหญ้าเก่งให้ลูกดี
ครับ
พุ่นน่ะป้าดยาวๆครับยาวปานรถบัสพุ่นละ ครับไปเบิ่งคุยต่อนี่ครับมาแล้วครับบัดนี้ ดำปื้อๆเลยครับบัดนี้ <laughs> โอ้ห้วยครับแม่ลูกลูกผูเด้อครับบัดนี้ นี่ครับกำลังจูงขึ้นมาจากหนองหั่นโอ้ยหนองน้ำเพิ่นจึงเป็นดีคักดีเนี่ย
ฮิปโปฮิปโป
มุมปีมุมแรงนี่เนาะอยู่นี่เนาะ
ครับครับยืดนี่ครับ
อันแม่ลูกนี่อัน ลูกแรกคือลูกไหนมันครับตัวผู้นี่
ลูกแรกครับลูกแรก
เป็นงัวลูกแรก
ค่อยลูกแรกครับ
บัดนี้แม่เพิ่น ท้องบ่
ท้องครับท้อง
ท้องกับพ่อได้ครับบัดนี้
ท้องบิ๊กเบอร์ครับ
โอ้ท้องกับบิ๊กเบิร์ดโค้มตัวเลยแม่นบ่
บ่หลอด
เป็นน้ำเชื่อเนาะโอ้พันผสมหลอดด้วยครับแบบบิ๊กเบิร์ด พอพันในท้องเนาะ
ครับ
มาเบิ่งครับบัดนี้ มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ โอ้บักพร้าวกว้างครับเล็บทรงม้นทรงกลมครับเล็บใหญ่ สูงหลายไปเลยเนาะครับนี่
140บวกครับ
140บวก
ครับผม
ลูกตัวใดนอนในท้องอยู่เนาะ
บักยังล่ะ
บอลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ครับ
นี่ลูกตัวที่สองในท้องนะครับเด้อนี่ไม่ตันมือเกิดครับบิ๊กเบิร์ดได้จักเดือนแล้วครับมันเนี่ย
6 เดือนที่เข้า7 เดือนครับ
โอ้โถ ใกล้แล้วตัวนี้แม่10 กว่าได้ครับงัวโอ้คุ้ย <laughs> ครับอันนี้ พี่น้องครับสายคุ้ยด้วยครับเด้อสายคุ้ยสายพัฒนาคุ้ยพัฒนานะครับเนาะ มือนี้มีทั้งคลิปงัวเนาะครับเนาะเอาใจทั้งผู้มักงัวเอาใจทั้งผู้มักคุ้ยครับ มีคลิปเดียวคุ้มค่าเลยครับมือนี้ เบิ่งกัน คุ้มเดียวเลยครับมือนี้คุ้ยบรรทายนะตึบเลยว่าไม่ โอ้ปันหมูหนามันดีมันได้อ้วนเนาะ
ซ้ำกันก็มีโปรครับ
วันนี้ลูกตัวนี้ลูกพ่อได้หน่อยเนาะ ลูกเจ้า1,500,000โอ้ นะครับอยากได้คุ้ยไปเป็นพอพันธุ์นะครับเด้อ
อยู่ซื่อ
คุ้มฝอคุ้มฝูงนี่ครับนี่ มึงลักษณะท่าทางเขากลางดีเด้อเนาะโค่นเขากันใหญ่ครับ เล็บกันใหญ่ ช่วงแบบข้าวกว้างครับโอ้ตัวนี้ เอาพี่น้องที่หาคุ้ยไปเป็นพอพันธุ์อยู่เด้อครับเด้อ หายากยากคุ้ยพอพันธุ์ก็ได้ ขันตัวใหญ่ๆงามกับอยู่ในฟาร์มมืดนี่พี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝอคุ้มฝูงครับสายเพิ่นมาดีเติบอยู่เนาะตัวนี้เนาะ นี่ครับงามของเพิ่นอยู่เด้อนี่เพิ่น จักเดือนกว่าตัวนี้มั้ง
ประมาณ9 เดือนครับ
9 เดือนบ่ท่านพ่อปีพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไว้อีกจักพุ่นละ2 ปีก็กลัวพุ่นละเพิ่นค่อยพ่อทับเนาะ โค่นหางใหญ่เลยครับตัวนี้
หูครับ
โค่นหางใหญ่ หำตรงดี นี่ครับงูหน่อยโค่นหน่อยตัวหำตรงดีดี เล็บใหญ่ครับเล็บใหญ่สูงใน120กว่าเลยเนาะ สูงมี120กว่าครับเบิ่งครับเนี่ยโอ้โหครับ
อยู่ซื่อ
ในท้องกับลูกไข่เนี่ยบัดนี้แม่เพิ่นมาสายใดแม่เพิ่นน่ะ
สายเพชรอุดรครับ
แม่เพิ่นมาสายเพชรอุดร พี่น้องบัดเนี่ยผู้ที่หาคุ้ยไปพัฒนาต่อได้อครับเด้อ แม่สายเพชรอุดร ให้ว่าถึง3ตัวกับในท้องนี่ดีหมดเนาะ
แม่น
คือพัฒนาให้เราพี่น้องเอาไปต่อยอดแล้วนะครับเนาะ ครับขอราคาเลยครับนี่
เปิดไป350,000
300,000กับอีก50,000นี่ครับ ราคาพอมาแล้วครับ300,000กับอีก50,000นะครับเด้อ ซื้อ2ได้3เพราะว่าเขารับประกันทองกันเนาะ
แม่นครับ
แม่นแม่น
เจ้าบิ๊กเบิร์ดได้ทองไปเบิ่งเอาครับจะสิเป็นตัวเมียตัวผู้แต่หันเพิ่นสลับให้ก็อาจสิเป็นตัวเมียเนาะ โอ้คันแม่นแม่งามๆนี่เบ้ยคักแท้แล้ววะ ตัวนี้รอได้นี่พี่น้องเนี่ยเบิ่งจากบรรทายเนาะครับ บักนาวตัดได้เด้นี่เนาะ กลมหลุดบักนาวตัดได้ครับบรรทายเนี่ย มาเบิ่งหลังก็ตรงดีเด้ครับนี่หลังก็ตรง สันปลาคอ ข้อปลาเข็งแหละครับนี่เข้าท่าเข้าท่า มีอันนี้อยู่ นี่เปรี้ยวบ้านเอิ้นเปรี้ยวเนาะ
ขวัญ
เป็นขวัญนั่นละ อยู่ขางเอาบ่ตรงบันไดครับขางทางพุ่นซื้อนี่ขางทางนี้ซื้อนี่เนาะครับแม่นตรงโอ้งามครับ แต่คนหน้าตรงบ่พี่น้องมาเบิ่งคนหน้า คนหน้าตรงว่ะ คนหน้าตรงครับเนี่ย ทรงงามครับทรงงามทรงงามโอ้ ขั้น พี่น้องว่าขอตาลูกผูไปเป็นพ่อพันธุ์ดีแยกบ่
แยก
แยกตาผูก็แยกเนาะ
แม่น
ตาแม่ก็แยกครับพี่น้องโทรมาหลังไมค์ด้วยครับเด้อ ราคารวมเปิดไว้อยู่ที่300,000กับอีก50,000
แม่นครับ
ต่อรองไหนเนาะ
ครับ
ส่งให้เลยเนาะ นี่คือราคาส่งนะครับมา พี่น้องทางไกลทางไกลครับทางไทยทางลาวครับอยากได้ทักมานะครับเนาะเบอร์ผมจะขึ้นวันนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมครับสุดท้ายท้ายสุดครับพ้อกันคลิปหน้าใช่ไหมครับ ขอให้พี่น้อง FC รอสวยๆเรื่อยๆด้วยครับเด้อเงินทองเหลือใส่อังถงครับ มื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์ ครับห้อยหยังก็ครับ ห้อยเป่า พอคลิปหน้าใช่ไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ